สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มารีวิวนี่ เขาออกใหม่แล้วนะคะทุกคน
วู
โอ้โห้ เท่มากอยากได้มากอะทุกคน
อยากได้อยากได้
โอ้ทุกคนเอ้ยอยากได้จริง ถ่ายดีๆหน่อยดิถ่ายยังไงไม่ได้ตรง
ลองมาที่
โอ้โห
โอ้โห
โห skin รถทำไมมันสวยขนาดนี้โอ้โหคุณโมโคเสื้อโมโค
ตื่น
โอ้โหเสื้อเด็กผู้ชายมีโอ้
ตื่น
โอ้ยสเก็ตบอร์ดค่ะทุกคน กระเป๋าก็สวยสวยทุกอย่างเห็นแล้วตักแล้วมั้ง อืม skin ปืนมี
ใช่อยากได้
ฮุฮุ ฮุโอ้โหท่าทางจะมีฮะท่าทางมี
เธอเอ้ย
โอ้ โคตรสวยโอ้โหโล่งแม่งเอ้ย
โอ้ อะไรวะ แล้วแต่
ดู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 นี่คือเสื้อผู้ชายค่ะทุกคน โอ้โห หล่อจัดจ้า
ว้าว
เด้อ
สกิล
โอ้โห อยากได้ โอ้ โหเกินอยากได้
โหดเกินไปหรือเปล่า
อยากได้
ถ้าจะอยากได้ สกิลนี้
โอ้โห อืมมาเลือกชุดกันดีกว่า โอ้ ซ่อนเกาะด้วยอ่ะมันซ่อนเกาะไม่ดีอ่ะดีแล้วดีแล้วดีแล้วเราจะได้เห็นชุดสวยๆงามๆของพวกเรา
ว้า ว วัดตากันละกันละ
เอ๊ะพาเข้ามาลงนี้เลย นี่จัดไปเลยนะฮะ พันตัวเพชร หมดไปพันหนึ่ง มาลงเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอ้โหดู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 ระบอกนี่คือยังสวยงามฮะทุกคน ไม่จริงไม่จริงไม่จริงโอ้ มันมีคนมาลงด้วยหรือว่าเพื่อนวะ เพื่อนนี่หว่าลืมดูทางด้าน อืมลืมดู
เฮ้ยอยากยิงกูนะ
นั่นมาดูก็ มาดูกล้อง กล้อง เฮ้ยกล้อง นะกล้อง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 เอาไว้ถึง ขึ้นมึงหมดเลย มานี่มานี่เออ ไม่มา เออทุกคน
ก็มาดิครับ
มาดิมาดิเอเคยังมีโอ้โห เอ็ม พี สี่สิบงงยังมีอะครับ
พี่พี่รู้สึกเลื่อนมือแล้วอ่ะ
นิดเดียวเอง อยู่มุมไม่เลยเลยเด็ก อ่านะก็อาจจะไม่ค่อยพูดมากนะเพราะว่า ไปเช็คสมาธินะคะยิงยิงยิงกดเหรอใจสมาธิ อ่าเลย
เห็นกูไหมเห็นกูไหม
เออเออเออ โอ้ค่ะแล้วเป็นด้วยอ่ะทุกคนโอ้โหเด็กสุดยอดเอ้าไหนยิงใครไหนยิงใคร ไหนยิงใครอ่ะแม่
พี่ว่ายิงมิว
โอ้แน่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 เมื่อกี้เห็นเลยที่ คือเตะเตะเนี่ย
อืม
ทิ้งกล้องมันไปตรง
มิวพี่เพื่อนมิว
แค่เดิน โอ้โหโอ้โหแม่งจะจัด ใครอยาก add อะ add มาเลยนะคะ add มาเลย
ขอแฮกระบบก่อน
add มาเลยค่ะ add มาเลย
แฮกแฮกมาละแฮกดูไหม ดูเห็นเลขที่หนึ่งไหมมันคือพี่
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วไปดูชอบไปโพสภาษากันว่า
อุ้ยนั่นแก้ไข
เออ
อะไรวะ ดูไม่สนใจเหรอ
ไม่สนใจเลยไปแล้ววิ่งก่อน วิ่งก่อนหาหาของฟาร์มของเรา เน่ ไม่มากับพี่เหรอเน่ อะไรวะวะวะจะคนแม่ล้มล้มล้มแล้วหนึ่งล้มแล้วหนึ่ง แล้วโปะค่ะโปะโปะปูมาสเตอร์แกนลังแกนนะคะลังแกนลังแกนโอ้ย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 
เห็นตรงนั้นไหมเห็นตรงนั้นไหม
ลังแกนลังแกนค่ะลังแกน
ยูเห็นนี้ไหม
ซื้อลังแกนไม่ได้หรอกแดงๆอ่ะ
หยอกหยอก ว่ายนี่หนึ่งมาแล้วว่ายนี่หนึ่ง
เอ๊ะ คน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  เอออี
ลาก่อนครับลา
ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเหนื่อยมากเลย ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ